อากระเดด
อืม
จุ๋มไปเลยจุ๋มเนาะ
อืมแล้วก็อีหยังก็ กลุ่มตะเวนออกชื่อว่าจั่งใดก็อีหยังก็ละชื่อมัน
ไปรีพร้อมหน่อยน่ะ
อีรุ่นหลัง
อีลี
อืม
ไปอีลียังไม่ต้อย
อืมรุ่นหลัง
กูเขียน
โลกตายไอ้จานก้อย
กูก็บ่เห็นหยัง ฝากบ่เหี่ยวไปหยังกูสิเขียนว่าเพื่อนรักมาเจอ
ฝากไปหยัง
มันไป
กันแหม
เติมเงิน
บักเขียวมันสิมีบ้านหมอยาสูบอีหอน
โอ้ยวันเดอร์พ่อละมึง
บ่อันนี้มันฆ่าแมว
LM
เอออันนี้กูก็ดูดบ่ได้
สันมึงก็ซื้ออิหยังก็ใส่มึงก็อมห้อนมึงดูด
อืม
แต่ว่าข้อเดียวกัน
อันนี้มันฆ่าแมวเดี๋ยว
70 บาทนี่เด้อ
มึงก็ไปซื้ออยู่โลตัสยัง60อยู่
บ่
อืม ในโลตัสในเซเว่นยัง60อยู่ มาในคืน มีแตลาดไอ้
เอ อลูกไส้หัวหลอกคือถ่ายรูปคือลูกไส้กูก็ได้
มีแตลาด มีแตลาดอันนี้แหล้วมันขึ้น
ลูกไส้หัวหลอกคือ
ร้านของซ้ำเนี่ย
เนาะแต่ที่ตนเรา
เออ
เนาะ
สู้ไปลูกเอ้ยชีวิต
เดี๋ยวว่า คิดได้
เพิ่นสร้างมาให้เฮาจั่งซี้
อืม
ได้ทำกูที่หาเลย
ชีวิตเฮาต้องสู้
70 ร้านขายของธรรมดานี่
อย่าไปคิดหยังหลายชีวิต
อันบักลอกเมียมาขายบักงูบักน้ำเนี่ย
70
นี่เป็นตัว
มึงรวยปานไหนมึงก็มาขายเนาะหรอกกูไม่มีเงินซื้อแล้วมึงให้กูกินซื่อๆซะ
ปันเออได้บ่บัด
บ่หาบเอา
อุปกรณ์เป็นไงคืออุปกรณ์
บอกว่ามันก็อยู่
เอออุปกรณ์อยู่นี้
มันขี้ขี้ขี้
บ่พอมันจังเดียว
ก็มันหยังมันเป็นย่ามขี้ซี่บ่ย่อยอย่าไปเว้านำมัน
บ่พอ
กูก็จำมันบ่ได้แล้วว่าถ้าเห็นหน้ามันก็ได้
มาก็ว่าอยู่เฮียนมีออนมีออนหมดมันก็มาอยู่
เบิด
มาตัวมันถือก็สิดี
อืม มันไปเป็นย่ามอยู่ 101 อืม
กูบ่ได้มากูก็ส่งเงินมาให้ ย่ากูกัน
อืม อืม ย่านั่นเป็นจั่งใดว่าคืนขึ้น
ย่าสวย
อืมคืนเนาะขึ้นเนาะ
มื้อเช้ากูพาเมียพาลูกกูไป
อืมก็ท่านไปเบิ่งเขาอยู่ว่าได้ยินข่าวอยู่ว่าคืนเราขึ้น
ซื้อนมซื้อหยัง
อีหน่อยมันก็มาอยู่ว่าเนี่ย
มา มาหมดบักตอง
เออเขาเยื่อยแม่อีหลังเลย
บักตองบักอันบักโต้งก็มาหมด
ตรงมา
ว่านก็เอิ้นใส่กูอยู่มันได้ยังกินเฮ้ยเออ
อืม
ว่าปล่อยหอยกูอยากได้จอดจอดมัน
พระเอกก้อย สอดกบ เรียน
เก็บบักสีดาแล้วไปหลอกการบ้านของเขา
ห้องนะ
โอ้สมัยเก่าสมัยหลัง
เออ
เนาะ
เพื่อนเอ้
อัน
ย
สะพานขาดก็บ่ไปโรงเรียนเนาะ
อืม
เว้าแล้วก็ได้
น้อยดอนเราไปพี่เนาะว่าอีสน
อืม
เขาบอกวี่กับไป
อืม
อีสนก็เฮาไปพี่
นั่นไปกินเนาะ
อีสนสาวสวยนะสิเนาะหุ่นดี
อืม
เดี๋ยวนี้เป็นไงบ้าง
มันก็อ้วนแล้วก็ได้ผัวดีมีฐานะมีหยังแล้ว
อืม
อืม บ่มาถือทาง
<coughs> เจ้าขายขนมหวานแม่นบ่อยู่แถวสำโรง
ฮะหลายอย่างเออสนมันเฮ็ดหลายอย่าง ขายหวยขายหยังผัวเขาก็แล่นรถเด้
นี่อยู่ใกล้กับ ใกล้กับป้าน้อยล่ะใกล้กับป้าน้อย
ด้วยดิ
อืมผัวเขาก็แล่นรถแล่นหยังอีกเด้
กูล่ะ
ลูกเขาก็เรียนจบหมดแล้วเขาก็สำบาย
เออ เดี๋ยวลงมาคือว่า
มามามาเอาเบอร์โทรศัพท์มากันนะ
088 088
เดี๋ยวก่อนแน่088กูสิขี่ไปพูดละบอกก็บ่บอกมาต่อกัน
เอาถีมาไหมมึงถีมากูยกค้างเท่านั้นแหละ
โอ้
0883002122
โอ้
จำง่ายที่ใจ
ไม่กิน
อีหยังอีกกว่ามึงบอกซ่าซ่า
0883002122
เดี๋ยวจะ
300
22
21
22
22
พี่เสิร์ช
กูขี้เขียนไว้สิ
โอ้
ผู้ติดต่อรายใหม่น่ะ
เออ เออใช่ เออ เออ